ก่อนหน้านี้บอกเลยฉันไม่ใช่คนฉันคือซากมนุษย์ของความเหนื่อยล้าตื่นเช้ามาคือโทรมแบบขั้นสุดผิวนี่หมองจนเพื่อนทักว่าแกเป็นอะไรอ่ะนอนไม่หลับหรอคือจะตอบยังไงให้ไม่เสียฟอร์มดีละแม่ทำงานก็เพลียสมองเบลอหัวไม่แล่นแบบแค่เดินไปกดน้ำยังลืมว่าตัวเองจะกดอะไร <laughs> แล้ววันหนึ่งฉันก็ feed มาเจออาหารเสริมของคุณกระแตนี่แหละเขาบอกว่ากินแล้วตัวสีขาวเนี่ยบำรุงสมองสีแดงบำรุงผิวตอนนี้ฉันลองมาได้หนึ่งเซตแล้วนะอันเนี้ยเข้าเซตที่สองโอ้โหแกคือผิวฟูใสฉ่ำวาวมากเอาง่ายๆผิวบางคนนอนตีสองเนี่ยคือจะแบบไม่มีน้ำไม่มีนวลไม่อิ่มฟูไม่
ตัว คือ
glass skin ตัวลาวิสเต้เนี่ยเสริมร่างให้สดชื่นบำรุงสมองชาร์ก
แนท
ดี เอช เอ บี ซี เอ เอ โอ้ครบแกและตัวคาริสตาบำรุงผิวระดับเซลล์แกดูหน้าสิหน้าฉันเป็นเงาแบบเป็นกระจกไปเลยอ่ะคือแบบชอบมากภูมิใจกับผลลัพธ์มากแกจะนอนดึกตื่นเช้ายังไงผิวก็ไม่โทรมอีกต่อไปแถมร่างกายยังสดชื่น fresh ถ้าแกเองเป็นคนหนึ่งที่นอนดึกแล้วตื่นเช้าแล้วสมองไม่แล่นทำอะไรก็เบลอเบลอคิดอะไรก็ไม่ออกตื้อๆตันๆต้องจัดโปรโมชั่นดีมากตามต่อตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลย
แล้วนะ